ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูถึงเรื่อง cardiac arrest ในเด็กนะคะ ก็คือจะอยู่ในหนังสือ circulation นะคะ ก็เป็น part ที่ 4 นะคะ เรื่องบท Pediatric Basic and Advanced Life Support นะคะ ของปี 2020 เนาะโอเค โอเคค่ะ ก็เราก็รู้กันอยู่ว่าปกติแล้วเนี่ย guideline เกี่ยวกับ CPR นี่นะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทุก 5 ปีนะคะ โดยปีล่าสุดที่เปลี่ยนแปลงก็คือ 2020 นั่นเองนะคะ โดยในอเมริกาเนี่ยข้อมูลจากอเมริกาเนี่ยปีปีหนึ่งนี้นะคะ ก็จะมีเด็กที่เกิด cardiac arrest เนี่ยประมาณ 20,000 คนนะคะ ส่วนในเด็กเนี่ยค่ะก็อันนี้ก็เอามาจาก TRC ตอนประชุมนะคะ ก็ มีอาจารย์ที่นำเสนอนะคะ เรื่องจากวารสารศรีนครินทร์นะคะเขาก็บอกว่า มีเป็น grouping อายุนะคะ ก็คือในประเทศไทยนี่คือเด็กในไทยนะคะ0ถึง5ปีเนี่ยก็จะมักจะตายจากขาดอากาศหายใจนะคะ แล้วก็จมน้ำตาย ส่วนอันสุดท้ายก็คือการจราจร แต่ถ้าในเด็กโตนะคะ ก็จะเป็นการบาดตายจากการบาดเจ็บจราจรนะคะ แต่ว่าประเด็นทั้งหมดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโดยทั่วไปก็คือสรุปได้ว่าเด็กเนี่ยในภาพรวมคือเด็กเนี่ยนะคะ มักจะเสียชีวิตจากการขาดออกซิเจนเช่นกันนะคะ ดังนั้นหัวใจสำคัญในเด็กก็คือการช่วยหายใจ ซึ่งไม่เหมือนผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก cardiac arrest MI เนาะมันไม่เหมือนกันนะคะ โอเค คราวนี้เนี่ยนะคะก็จะพูดถึง เป็น chain of survival นะคะ ข้างบนนี้นะคะจะเป็นในโรงพยาบาล ส่วนข้างล่างจะเป็นนอกโรงพยาบาลนะคะ ก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะมีอันเนี้ยมี recovery chain เข้ามาเห็นไหมคะสีเขียวในอดีตมันจะไม่มีนะคะ คราวนี้เราจะมาดูในโรงพยาบาลก่อนนะคะ ในโรงพยาบาลเนี่ย สิ่งเบื้องต้นที่เราจะมองหาก็คือ pre-arrest sign เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ pre-arrest sign ก่อนนะคะว่าคนไข้คนนี้เป็นอะไร แล้วก็สามารถที่จะรักษาได้ไหม หรือว่าถ้าแย่ลงรักษาไม่ได้กลายเป็น cardiac arrest นะคะ ก็สิ่งแรกที่เราจะต้องตามก็คือตามทีม CPR นะคะ แล้วก็ขอเครื่อง defib ถูกไหมคะ ถ้าในโรงพยาบาลเรามักจะขอเครื่อง defib เนาะ แต่ถ้านอกโรงพยาบาลเราจะใช้ AED นะคะ แล้วก็อันต่อไปก็คือเราก็ทำเมื่อทีมทุกอย่างมาแล้วก็ high quality CPR นะคะ แล้วก็ advanced resuscitation เนี่ยนะคะ อันนี้จะไปทำไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายถ้าคนไข้เด็กเนี่ยรอดชีวิตนะคะ จะเข้าสู่ post cardiac arrest care แล้วก็ แล้วหลังจากที่คนไข้รอดชีวิตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง มี recovery care ต่อนะคะ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่แล้วหลังจากรอดชีวิตก็จะมี cognitive impairment มีปัญหาด้าน neuro ซึ่งจะต้องมีการฟื้นฟูต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือข้างบนนี้chain ข้างบนนี้เป็นกรณีของในโรง CPR PALS ในโรงพยาบาลนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะคะก็จะเป็น PALS นะคะ นอกโรงพยาบาลนะคะ ก็คืออันแรกก็คือ เราจะต้อง prevention นะคะ ก็คือป้องกันเป็นหลักนะในเด็กนี้ก็คือถ้านอกโรงพยาบาล เราก็ควรให้ความสำคัญกับการ เช่นใส่หมวกกันน็อก ถ้านั่งรถก็ต้องมี seat belt นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเด็ก arrest เนี่ย ก็สิ่งที่จะต้องทำก็คือใช้มือถือของเราเนี่ย โทรไปที่center นะคะ อย่างเช่นที่ประเทศไทยก็ใช้ 1669 นะ ถ้าเมืองนอกก็ใช้911 สุดท้ายอันที่ 3 ก็คือ ระหว่างที่เรารอคนมาช่วยแล้วก็ปั๊มปั๊มไปนะคะ แล้วก็ AED นะคะ ใช้ AED อย่าลืมขอ AED เนาะแต่ว่าอันต่อไปเราจะลด advance มารับนะคะ แล้วก็เมื่อ CPR สำเร็จก็เข้าเหมือนกันนะคะ คือเข้า post cardiac arrest care แล้วก็ต่อด้วย recovery เหมือนกันนะคะ ตรงนี้พอได้ไอเดียนะคะ นี่ chain of survival นะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญ 10 ประเด็นนะคะ จากคือปกติแล้วเนี่ยนะคะใน CPR guideline นะคะ จะเปลี่ยนแปลงทุก 5 ปีที่พูดไปใช่ไหมคะ โดย การเปลี่ยนแปลง 5 ปีต่อมาเนี่ยมักไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปกระโดดแบบก้าวกระโดดอะส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง 10 ประเด็น 5 ประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยจาก 2015 มา 2020 มันจะมีในพอลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆประมาณ 10 ประเด็นนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็เรื่องเน้นย้ำประเด็นเน้นย้ำแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะคือ 1 high quality CPR นะคะ พบว่า high quality CPR เป็นสิ่งสำคัญมากต่อการทำ CPR ให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีการเน้นย้ำเกี่ยวกับ adequate chest compression rate แล้วก็ depth นะคะ โดยอัตราเร็วเนี่ยนะคะก็ยังเหมือนเดิมคือ 100ถึง120 ครั้งต่อนาทีนะคะ ความลึกนะคะใน infant ก็คือ 4 เซน children ก็คือ 5 เซน แล้วก็ adult 5-6 เซน ทั้งหมดนี้นะคะก็คือโดยประมาณคือ 1 ใน 3 ของ AP diameter นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเขาบอกว่า minimize interruption ใน CPR นะคะ การเพิ่ม chest compression fraction นะคะ 10%ก็คือ การเพิ่มอัตราปริมาณความระยะเวลาในการกดอกเพิ่มขึ้น 10%เนี่ยจะเพิ่ม survival rate ถึง 11%นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราบอกว่าพยายามรบกวนการกดอกให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ full chest recoil นะคะ ก็คือกดไปแล้วก็ต้องรอให้อกเนี่ยกระเด้งขึ้นมาคือรูปนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการ excessive ventilation นะคะ เรื่องที่2นะคะ เรื่อง respiratory rate รอบนี้นะคะพบว่า CPR ผู้ป่วยเด็กนะคะ ให้เพิ่มอัตราการหายใจเนี่ยนะคะ เป็น 20-30 ครั้งต่อนาทีนะคะ ทั้งในแง่กรณีที่ CPR แล้วก็มีtube อยู่แล้ว เช่นของเด็กเด็กที่อยู่ใน ICU หรือกรณีเด็กที่มีเพาแล้วก็ต้องได้รับการช่วยหายใจอะไรพวกนี้ก็จะใช้อัตราเร็วเท่ากันนะคะ คือ 20-30 ครั้งต่อนาทีนะคะ ต่อไปพูดถึง non shockable rhythm นะคะ ก็จะพูดถึง early การให้ epinephrine อย่างเร็วๆนะคะ มีคำว่า as soon as possible as soon as เมื่อไหร่แหละ ก็คือคำตอบคือควรกรณีที่เป็น non shockable rhythm อันได้แก่ PEA หรือ asystole ควรรีบให้ epinephrine ภายใน 5 นาทีแรกของการทำ CPR นะคะ พบว่ายิ่งให้อะดรีนาลินเร็ว ยิ่งเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ คือ cuff endotracheal tube เขาบอกว่าการใช้ cuff endotracheal tube มีประโยชน์ในการลด aspiration นะคะ แล้วก็ลดโอกาสเปลี่ยนท่อช่วยหายใจ แล้วก็ cuff pressure เนี่ยควรจะน้อยกว่า 20-25 เซนติเมตรน้ำนะคะ ข้อต่อไปก็คือ cricoid pressure นะคะ เพราะว่าการทำ cricoid pressure ในขณะใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยก็คือ มันจะไม่ได้ช่วยป้องกันการสำลักอะไรหรอกนะคะเขาวิจัยมาแล้วเนาะแล้วก็ยิ่งการที่เราไปกดคอตอนใส่ tube จะทำให้เราอ่ะเห็นวิวในการใส่ tube ยากขึ้น เพราะว่าการใส่ tube ที่ดีเนี่ยควรทำท่า sniffing position ถูกไหมคะ แล้วก็ burp maneuver ไม่ใช่ cricoid pressure ไม่ใช่กดลงมาอย่างนี้ มันจะทำให้วิวในการใส่ tube ยากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็พูดถึงว่าการในนอก out of hospital คือนอกโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ bag mask ventilation ถ้าเราทำแบบมีประสิทธิภาพ ลมเข้าไปในปอดได้ดี ก็จะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการใส่ tube เลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เน้นย้ำเราว่าเราไม่ต้องไปประสาทเสียกับการที่ต้องรีบใส่ tube นะ ถ้าเรา ventilate ได้รอ ventilate นะคะ ค่าเท่ากัน ต่อไปนะคะ excellent post cardiac arrest care เขาบอกว่า CPR เนี่ยไม่ได้ CPR คือแล้วจบนะคะ เราจะต้องมี post cardiac arrest care เพื่อนำไปสู่ outcome ที่ดี ก็คือไม่ใช่ว่า CPR จบขึ้นมี pulse แล้วจบ เราจะต้องผ่านกระบวนการ loss นะคะแล้วก็ post cardiac arrest care รวมไปถึง recovery นะคะสำหรับเด็กที่ return of spontaneous circulation หรือมี pulse แต่ไม่มี conscious นะคะ สิ่งที่เราจะต้องประเมินก็คือแล้วก็ดูแลรักษาต่อก็คือดูในภาวะ A บวก B ก็คือภาวะไม่ให้มีภาวะ hyperoxia hypoxia hypercapnia หรือ hypocapnia hypo C ก็คือดูเรื่อง cardiovascular ก็คืออย่าให้มี hypotension D ควรติด EEG นะคะ เพื่อที่ว่าจะดูว่าคนไข้มีภาวะชักหรือไม่ เพราะคนไข้ที่โคม่าเนี่ย บางทีเขาไม่ขยับ เราจะต้องดูจากคลื่นไฟฟ้าคลื่นสมองนะคะ ต่อไป E ก็คือควรจะประเมิน temperature นะคะ เพื่อจะดู target temperature ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะหลังจาก discharge เนี่ยนะคะ จากโรงพยาบาลไม่ใช่สิ้นสุดแค่นั้นนะคะ เราจะต้องมีให้ therapy แล้วก็ intervention ต่อไป เพราะผู้ป่วยกลุ่มที่ ฟื้นจากการ CPR สำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลากลับบ้านเขาไม่ได้กลับแบบโห full conscious 100%ส่วนใหญ่ก็จะมีความผิดปกติทางด้านร่างกาย cognitive ก็คือสติปัญญาอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการรักษาแล้วก็มี intervention อื่นๆต่อไปนะคะ ข้อต่อไป naloxone นะคะก็ใช้ reverse opioid overdose นะคะก็คือในเด็กเมืองนอกเนี่ยจะมีแบบเมืองนอกนี่เขาจะเน้นพวก เด็กที่หรือผู้ใหญ่เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง opioid overdose ซึ่ง opioid ที่ได้มากเกินไปจะทำให้เด็กเนี่ยหยุดการหายใจ พอเด็กหยุดการหายใจยาที่ reverse opioid ก็คือ naloxone นะคะ ดังนั้น naloxone จะ reverse ฤทธิ์ของ opioid แต่ถ้าเด็กคนนั้นนะหยุดหายใจมานานมี hypoxia สมองตายไปแล้ว หรือว่าเขียวซีดหรือว่า alteration of conscious ไปแล้ว และ arrest ไปแล้ว naloxone จะไม่ได้ทำให้เด็กคนนั้นฟื้นจาก arrest แต่เขาจะแค่ทำให้เด็กคนนั้นมี opioid over opioid ฤทธิ์ของ opioid นั้นนะหมดไปเท่านั้นเองนะคะ ต่อไป fluid resuscitation in sepsis นะคะ เราก็อาจจะใช้crystalloid หรือ colloid ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราให้crystalloid หรือ colloid โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ ปรากฏว่า ไม่ยังไม่ตอบสนอง อันต่อไปที่เราจะใช้ก็คือใช้ยาก็คือ epinephrine หรือ norepinephrine นะคะ โอเค